ร้าน Gaming Lab ร้านบริการไก่ตันเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Vanguard Anime Defender และ Anime Last Stand หรือยังมีเกมอื่นๆอีก ใครสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาละแล้ววันนี้ก็กลับมาไม่ใช่กลับมาสิ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของการสุ่ม buff ของ Anime Reborn เพราะว่าที่ไม่ได้ทำคลิปเลยตั้งแต่แรก เพราะเกลือเกินเลยไม่ได้ทำก็ไปซุ่มมาจนนิดนึง อันนี้คือเล่นที่ได้ reroll มานี่คือเก็บเวลอย่างเดียวเลยนะนี่เก็บเวลล้วนเลยฟาร์มเวลอย่างเดียว เลยยังไม่ได้ทำคลิปกับเกมนี้สักเท่าไหร่ส่วนวิธีการฟาร์มก็ง่ายสุด ก็เป็นเล่นแล้วก็นี่เลย story แรก X1 เนี่ยก็ไปซุ่มมานิดนึง ส่วนที่มันนานจนกว่าจะมาทำคลิปถึงอัปเดตนี้ก็เพราะนั่นแหละกว่าจะได้ไคโดก็ตามที่เห็นนะก็เลยอาจจะช้าไปนิดนึง แล้วก็ไปซุ่มเล่นอัปเดตใหม่แป๊บหนึ่งแล้วว่าจากที่ดวงไม่ดีมาตั้งนานมันก็แอบดวงดีนิดนึงจนได้ gohun มาที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นตัว Exclusive ของอัปเดตใหม่นั่นเอง ก็คือเพิ่งจะดวงดีเอาง่ายๆเลยเพิ่งมาทำคลิปซุ่ม reroll ตอนแรกกะจะทำตั้งแต่แรกแล้วแหละ ส่วนหนวดขาวก็เป็น ID ตกทอดมรดกจากพี่ชายสุดที่รักโกยมอนมาสเตอร์เขาเห็นความดวงดีของเราเขาเลยแบบว่าสงสารสมเพชไปหน่อยก็เลยอ่ะเอานี่ไปเล่นนะน้อง ก็ขอบคุณครับพี่วิน ส่วน gohun นี่ก็ดวงดีได้ สุดไปเลยก็ miracle ส่วน miracle ก็เผื่อใครไม่รู้นะ ว่าแต่ละขั้นเนี่ย สมมติถ้าเราได้ miracle 1ใช่ไหมถ้าตัวนั้นไม่ได้บวก damage DoT เนี่ย มันก็จะไร้ประโยชน์นะ สมมติถ้าเราได้ miracle ต้องให้ได้ตรงสายนะ มันไม่ใช่ stack ไปเรื่อยๆแล้วที่เราเห็นนะก็คือถ้าเราได้ miracle 2เราได้บวก damage 20แต่เราไม่ได้ damage DoT ถ้าเราได้ miracle 4ก็คือได้แค่ระยะ 20 แต่ก็จะไม่ได้อีก 3 อันด้านล่างด้านบนสิประมาณนั้น แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตเล่นดีผือบางทีเรามันก็น่าต้องมีแบบสูตรเล็กสูตรน้อยสูตรนู่นสูตรนี่สูตรอะไรก็ไม่รู้สูตรดูเตี๋ยว ความเชื่อแต่ละคนเนาะ ยังไม่มาจะรู้ว่าใครซันวะ เซิร์ฟมีสัก30โลป่ะ ทำไมสุ่มตัวเงินแบบเงินมันไม่ออกดีงี้มั้งเลย เฮ้ยออกทีไปเพ่ เอมิลี่โย ไฮ อย่างน้อยพาลาดินนะ ไม่พาลาดินก็มิราเคิลนะ โอ้โหแล้วมัน mythic เรียบร้อยแล้วอะการันตีไปแล้ว อะไร เฮ้ย หรือจะโลภอยู่มั้ยเนี่ย20 damage Demon ยังดีอีก ไปต่อแล้วกันไหนๆตัวนี้มันก็หัวละ แค่พาลาดินพอ พักไป Android ก่อนแล้วกันนะ โอเคใครโดต่อ ตัวก็ออกยาก ออกยากทั้งตัวไม่พอ บัฟยังออกยากอีก อื้อหือ อุ้ยเหลือจะเชื่อว่าตัวนี้ เลย 200 โลได้เลย เอ้ยลืมไป ยังเหลือดีอยู่ ยังเหลืออันนี้อยู่ เรามาทายศัพท์กันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคำอะไรขออนุญาตเริ่มจากคำว่า pot หม้อกันเลยเริ่มจากคำว่าหม้อโอเคเป็นตัว O ตรงกลางนะครับแล้วก็ ไหนเราลองคิดซิว่าตัว O ตรงกลางมีอะไรมั่งมีคำว่า hot แต่ไม่ใช่ตัว T ไม่เป็น hop ไม่ใช่ตัว P งั้นก็ต้องเป็น dog ไม่ใช่ตัว G กับตัว D เป็น U ก็ไม่ใช่ Y กับ U flop ก็ไม่ใช่ F กับ B หรืออะไรอ่ะ lock ไม่ใช่ L กับ G เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว now ไป now ออกรีบอร์นเดี๋ยวนี้ now